ทุกคนครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้คือวัน challenge สุดมันกับบรรดาอุปกรณ์ไมค์ wireless แต่ละตัวมันมีความแตกต่างไง ต้องดูฟังก์ชันไหนบ้าง ผมบอกเลยว่าวันนี้คุณจะได้ทั้งความรู้ความสนุกและค่อยๆเดาไปด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ Saramonic Blink 500 Pro เป็นตัวยอดนิยมมาอย่างช้านานในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับผม UWmic12 นะครับ ที่ใช้ในงาน Professional อย่างแพร่หลาย และเอามาล่าสุด Saramonic Blink 900 ซึ่งหลายๆ คนสงสัยกันมากว่าไอ้ราคากระโดดไปกว่าตัว 500 เยอะเลย ดีไม่ดียังไง ตัวผมเรียกว่าฆ่าตัวตายกับแบรนด์เลยว่างั้นเถอะ ได้เวลาแล้วครับ Let's go ทีละฟังก์ชันกันเลย
และการทดสอบด่านแรกคือการทดสอบด้านความสะดวกในการใช้งานของไมค์ทั้ง 3 แสดงวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ในแบบของตนเอง
เคสชาร์จ ผมว่าเคสชาร์จนี่มีประโยชน์จริงๆ
มาดูกันที่ Saramonic Blink 900 เช่นเดียวกันกับ Saramonic Blink 500 ที่มีเคสชาร์จพร้อมแบตในตัวเช่นกัน สามารถวางไมค์และชาร์จในเคสได้เลยแหมสะดวกสบายกันซะจริงๆ เราลองมาดูทางฝั่ง UWmic12 จำเป็นจะต้องหาแหล่งจำหน่ายไฟอื่นๆแทน อย่าลืมวางแผนก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ
จริงๆ เรื่องแบบผมมองว่าอันนี้สำคัญเนาะเคสชาร์จเนี่ยมันค่อนข้างทำให้เราสะดวกการใช้งานระยะยาววัน 2 วันอะไรเงี้ยไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของทั้งการพกพาความสะดวกต่างๆ ตัวใหม่ทำการบ้านมาให้ portable มากกว่า
และนี่ก็คือการทดสอบระยะของไมค์เราจะให้ทั้ง 3 คนเดินไปตามจุดต่างๆ ที่เราได้เตรียมไว้ ได้แก่ระยะ 5 เมตร 20 เมตร 50 เมตร 100 เมตร และสถานที่ทำการทดสอบได้แก่ไซวอล์กสวนหลวง แล้วไมค์ตัวไหนจะส่งสัญญาณไปได้ไกลกว่ากัน ตามไปดูกันเลยครับ
ระยะ 5 เมตร
เสือสาวแสนสวย
สิงโตเท่
ไปเที่ยว
ระยะ 5 เมตร หันหลัง
เสือสาวแสนสวย
สิงโต
กระต่ายไปเที่ยว
เบื้องต้นเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูระยะต่อไปกันก่อนดีกว่า
ระยะ 20 เมตร
เสือสาวแสนสวย
สิงโตเท่
กระต่ายไปเที่ยว
ระยะ 20 เมตร หันหลัง
เสือสาวแสนสวย
กระต่ายเที่ยวเที่ยวไหนไม่รู้
สัญญาณเสียงของ Saramonic Blink 900 ทั้งข้างหน้าและข้างหลังยังชัดเจนดี ส่วน Saramonic Blink 500 การหันหลังจะเริ่มมีปัญหาแล้ว และ UWmic12 เริ่มมีสัญญาณขาดหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ระยะ 50 เมตร
เสือสาวแสนสวย
กระต่ายไปเที่ยว
ระยะ 50 เมตร หันหลัง
เสือสาวแสนสวย
กระต่ายไปเที่ยว
Saramonic Blink 900 เสียงข้างหน้ายังชัดเจนดี แต่เสียงข้างหลังเนี่ยจะเริ่มติดติดขาดขาดๆแล้ว ส่วน Saramonic Blink 500 สัญญาณหายไปแล้วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง UWmic12 ข้างหน้ายังชัดเจนดี แต่ข้างหลังสัญญาณเริ่มขาดแล้วล่ะครับ และตอนนี้ Saramonic Blink 500 ได้ถูกตัดออกจากการแข่งขันไปแล้วนะครับ
ระยะ 100 เมตร
เสือสาวแสนสวย
ระยะ 100 เมตร หันหลัง
เสือสาวแสนสวย
Saramonic Blink 900 มีเนื้อเสียงขาดเล็กน้อยเมื่อหันหลัง UWmic 12 มีเสียงที่ขาดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องตกรอบไปแล้วนะครับ
ไประยะ 150 เมตรค่ะ
ส่วน Saramonic Blink 900 เสียงยังใสแจ๋วอยู่ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มระยะการ test สัญญาณกันหน่อยดีกว่า เรามาต่อกันที่ระยะ 150 เมตร
Blink 900 ในระยะ 150 เมตร
โอ้โห เสียงเขายังชัดอยู่เลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าเป็น 200 เมตรล่ะ สัญญาณเสียงจะเป็นอย่างไร
Blink 900 ในระยะ 200 เมตร สำเร็จ
และผู้ชนะในครั้งนี้ได้แก่ Saramonic Blink 900
อันนี้น่าจะเป็นการทดสอบที่สำคัญที่หลาย ๆ คนอยากรู้ก็คือในเรื่องของระยะมันไปได้ไกลมากจริง ๆ นะสำหรับผมก็ถือว่าตกใจว่ามันถูกอัปเกรดในเรื่องคุณภาพของการส่งสัญญาณมาที่ค่อนข้างชัดเจนกว่าตัวรุ่นเก่ามาก ๆ เลยนะ
การทดสอบสุดหินด่านสุดท้ายของเรา คือการ test สัญญาณไมค์ผ่านสิ่งกีดขวาง มีทั้งประตูกระจก ประตูไม้ และอื่นๆอีกมากมาย โดยที่เราจะให้ผู้เข้าแข่งขัน เดินเข้าไป test ไมค์ตามจุดต่างๆ ภายในบ้าน และผลการทดสอบสุดโหดนี้จะจบลงอย่างไร ตามไปชมพร้อมกันเลยครับ
Blink 900 ทดสอบสิ่งกีดขวาง ตามกันมาเลยค่ะ
UWmic 12 เดี๋ยวเรามา test สิ่งกีดขวางกันดีกว่าครับผม
Blink 500 Pro จะทดสอบสิ่งกีดขวางนะครับ ตอนนี้ Blink 500 Pro อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ เป็นไงบ้างเสียงชัดไหม
UWmic 12 เสียงในห้องทำงานเป็นไงบ้างครับ
Blink 900 อยู่ในโซนออฟฟิศแล้ว เป็นไงบ้างได้ยินไหม
ไมค์ทั้ง 3 ในห้องออฟฟิศถือว่าผ่านฉลุยครับในตอนนี้เราไปดูต่อกันที่โซนห้องครัวดีกว่า
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในโซนห้องครัวกันแล้ว เป็นไงบ้าง ชัดแจ๋วไหมคะ
เป็นไงบ้างครับ
เสียงชัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ห้องนอนกัน
ห้องนอนนี้ถือว่าอับสัญญาณมาก ไมค์ทั้ง 3 ตัวจะผ่านไปได้หรือไม่
ตอนนี้อยู่ที่ห้องนอนนะคะ เป็นไงบ้างเสียง
ยังได้ยินเสียงอยู่เนี่ย สุดยอดจริง
หูยังชัดอยู่เลยอะตามไปชั้น 2 ดีกว่า
โอ้โห ถือว่าทำคะแนนได้ดีกันทั้ง 3 ตัวเลยครับ
กำลังเดินขึ้นชั้น 2 ค่ะ
แย่แล้วครับ ตอนนี้ Saramonic Blink 500 มีสัญญาณที่ขาดหายไประหว่างเดินขึ้นบันได และเขาจะผ่านด่านห้องสตูดิโอชั้น 2 ของเราได้หรือไม่ ตามไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้ Blink 900 อยู่ในโซนชั้น 2 แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงชัดแจ๋วไหม
ชั้นนะคะ บ้างชัดไหม
น่าเสียดายที่ Saramonic Blink 500 ไม่สามารถรับสัญญาณได้ในตำแหน่งห้องสตูดิโอชั้น 2 ผลการทดสอบไมค์ที่ผ่านด่านห้องและสิ่งกีดขวางได้ครบทุกห้องก็คือ Saramonic Blink 900 และ UWmic 12 งั้นเรามาสรุปผลการแข่งขันในครั้งนี้กันเถอะครับท่านผู้ชม และผู้ชนะในการทดสอบไมค์ในครั้งนี้ก็
ช้าก่อนมันยังไม่ได้เป็นบทสรุปว่าจะแพ้หรือชนะ มันอยู่ที่การใช้งาน ลองกลับมาฟังในเหตุผลอื่นๆกันก่อนนะสำหรับใครที่กำลังเลือก ไมค์ Wireless แล้วมีงบทำงานในระดับ Professional Blink 900 เนี่ย การใช้งานสะดวกมากกว่าเดิม สัญญาณที่เสถียรมากกว่าเดิม เชื่อถือได้มากกว่าตัวเก่า การจัดเก็บ UI ต่างๆ ที่ทำให้เราตรวจสอบงานได้ง่ายมากขึ้น ความมั่นใจในการเวลาเราออกไปทำงาน เพียงพอและเข้าใจกันได้กับราคาที่ถูก up ขึ้นมา ปัญหาอย่างนึงที่อาจจะขาดใจน่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ตาม spec sheet ที่น้อยกว่าเดิมถึง 2 ชั่วโมง แต่นอกนั้นต้องบอกว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่ผมก็คงหยิบมาใช้ในงานของผมในช่วงปีนี้ ตัว Blink 500 Pro ถ้าใครใช้อยู่แล้ว ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหากับเรื่องของสัญญาณ ผมบอกเลยว่าใช้ต่อไปเถอะก็ยังมองว่าเป็นตัวที่เป็น best value เหมาะสมกับราคาในการใช้งาน แน่นอนว่า UW Mic เองมีจุดเด่นเป็นเรื่องของ look ที่อาจจะดู professional และมันค่อนข้างจะเหมาะกับการใช้งาน broadcast ที่แบบต้องใช้หลายๆไมค์หรือต้องการฟังก์ชันของการ control สำหรับผมถ้าเป็นงานทั่วๆไปในซีรีส์ของ Blink ก็ตอบโจทย์แทบจะหมดทุกอย่างแล้ว ก็ลองดูการทดสอบดูข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างแล้วก็ตัดสินใจเลือกไมค์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณอ๋อแล้วใครกำลังมองหาอยากไปเห็นเจ้าตัวไมค์ตัวนี้จริงๆนะครับ สนใจก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน Bigcamera แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Saramonic Thailand ด้วยที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ test กันเต็มๆนะครับผมแล้วเจอกัน